สวัสดีค่ะเซลโก้โตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์ค่ะ วันนี้ก็อยู่กับรถยนต์อเนกประสงค์เป็นรถเวลอสมากับรุ่นพรีเมียมสีขาวมุกเลยนะคะ วันนี้ตกแต่งสวยงามให้ลูกค้าได้ชมกัน และเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่มีการปรับปรุงตัว charger wireless ให้มีประสิทธิภาพในการชาร์จให้ไวยิ่งขึ้นด้วยนะคะ และมาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษที่ไม่ต้องรอไปชมถึงงานมอเตอร์โชว์นะคะ จับจองเป็นเจ้าของเวลอสตอนนี้จัดรายการโปรโมชั่นให้เลย 0% ถึง 60 งวด พร้อมอุปกรณ์ที่ก็ติดตั้งไปในตัวรถคันนี้ให้เลยนะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ แต่ราคายังคงเดิมค่ะเวลอสพรีเมียมสีขาวมุกราคาจะอยู่ที่ 882,000 บาท พรีเมียมกระจังหน้าสีดำเงาลวดลายสวยหรู แต่จะมีกล้องมอง 360 องศาเข้ามาให้ด้วยสำหรับรุ่นพรีเมียมนะคะ ไฟหน้าเป็นแบบ LED ที่เป็นแบบ LED Light Guiding พร้อมด้วยไฟเลี้ยวที่เป็นแบบ Sequential ค่ะ มีไฟตัดหมอกมาให้ มีคิ้วไฟตัดหมอกโครเมียม แต่ถ้าเป็นตัวพรีเมียมจะมีเป็นชุดตกแต่งคิ้วไฟตัดหมอกตัวนี้ให้มาด้วยเลยค่ะ ตัวพรีเมียมจะได้เป็นล้ออลลอยปัดเงา two-tone ขอบ 17 นะคะ ตัวนี้เดิมๆจากโรงงานเลย แล้วก็มีคิ้วกันกระแทกประตูที่เป็นสีดำด้าน ตัวนี้จะมีเฉพาะในตัวรุ่นพรีเมียมค่ะ รถพร้อมส่งมอบก็ติดตั้งเป็นกันสาดของแท้โตโยต้าให้ ฟิล์มเซรามิกไฮคูลความเข้มลูกค้าเลือกได้ค่ะ ราวหลังคาพร้อมครีบฉลามมีมาอยู่แล้วจากโรงงานค่ะ นี่ประตูเป็นแบบ Smart Entry นะคะ นี่ หรูหราสะดวกสบายได้เลยนะคะ ภายในของตัวเวลอสนะคะ จะเป็น two-tone นะคะ เบาะหนังผสมผ้า ลูกค้าท่านไหนอยากได้เบาะหนังสามารถแจ้งก็ได้เลยนะคะ เปลี่ยนเบาะหนังออกจากศูนย์ได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะติดเป็น scuff plate สแตนเลสกันรอยของแท้โตโยต้าไม่ได้มีมาจากโรงงานนะคะ ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเติมให้ลูกค้าไปเลย และติดตั้งเพิ่มเติมเป็นกล้องบันทึกวิดีโอ ด้านหน้าและหลังของ Pioneer ให้นะคะ ตัวนี้สามารถเชื่อม Wi-Fi ดูผ่านมือถือของตัวลูกค้าได้เลย และสิ่งสำคัญตัวใหม่ล่าสุดเห็นไหมคะ ตัว charger wireless สังเกตง่ายๆเลย charger wireless ตัวใหม่ที่เรามีการปรับปรุงตัวเวอร์ชันล่าสุดเนี่ยลวดลายดีไซน์จะเป็นแบบเรียบๆแบบนี้ ถ้าเป็นตัวเดิมมาดีไซน์เขาจะเป็นลวดลายจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ลูกค้าจำง่ายๆเลยตัวใหม่ ดีไซน์ของ charger wireless ต้องเป็นลักษณะเรียบๆแบบนี้นะคะ นี่ห้องโดยสารแถว 2 ค่ะ scuff plate เราจะมี 4 ชิ้นนะคะ ผ้ายางมาจากโรงงาน ใครไม่อยากได้ผ้ายางสีดำปูพรม 6D ได้แจ้งได้ค่ะ แล้วก็ดีไซน์เบาะจากโรงงานของเขานะคะ คือจะเน้นความอเนกประสงค์เป็นพิเศษเลยสำหรับตัวเวลอสเห็นไหมคะ ใส่สิ่งของได้เยอะเลย เบาะแถว 3 ก็เป็นเบาะผ้าเหมือนกันนะคะ ก็เคยรีวิวสเปคอย่างละเอียดของตัวเวลอสเอาไว้ให้แล้วนะคะ สามารถย้อนไปดูในโปรไฟล์ของก็ได้เลยมีวิดีโอหลาย ๆ วิดีโอให้ลูกค้าได้เลือกชมกันเลยค่ะ พรีเมียมมีชุดตกแต่งสปอยเลอร์ด้านหลังเข้ามาให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ ดีไซน์ด้านหลังก็ไฟท้ายแบบ LED ไฟของเขาคือนี่ จะแบบดีไซน์เส้นสายขนาบด้านท้ายยาวๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีโลโก้เวลอสมีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลัง ประตูท้ายยังไม่ได้ไฟฟ้าก็จริง แต่ก็สามารถเปิดได้อย่างสะดวกสบาย ลูกค้าท่านไหนอยากได้ประตูท้ายไฟฟ้า สามารถแจ้งเซลล์ก็ได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นถาดปูท้ายลวดลายสวยงามแบบนี้จะเป็นของแท้โตโยต้าเวลาวางสิ่งของก็จะได้สวยงามไม่เปื้อน รถของเรา นะคะ เห็นไหมคะ โดยสารได้เยอะเลย หรือจะพับเบาะเอาไว้ จอดพักผ่อนข้างทาง หรือจะพับเบาะเพื่อที่จะบรรจุสิ่งของนะคะ บรรทุกสัมภาระอะไรได้เยอะได้หลากหลายดีไซน์เลยค่ะ ตัวนี้เป็นตัวพรีเมียมนะคะ สิ่งที่พรีเมียมได้มาเพิ่มเติมจากตัวสมาร์ทนะคะ จะได้เป็นระบบเตือนก่อนการชน เตือนก่อนออกนอกเลนนะคะ ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัตินะคะ มีเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนตัว มีเตือนเมื่อเหยียบคันเร่งแบบผิดวิธีให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูห้อง ฝั่งคนขับกันบ้าง ระบบสตาร์ทเป็นแบบ push start นะคะ มาตรวัดก็สวยงามแบบนี้เลย หน้าจอสัมผัสขนาด 7 นิ้วนะคะ มีปุ่มฟังก์ชันการใช้งานที่พวงมาลัยของตัวพรีเมียมเนี่ยนะคะ นี่จะมีปุ่มการใช้งานของกล้องมอง 360 องศาเข้ามาด้วย นี่เห็นไหมคะ เปิดใช้งานดูผ่านหน้าจอได้เลย Air Auto มีเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold เข้ามาให้เรียบร้อยเลย นี่คือรถยนต์ 7 ที่นั่งในราคาเพียง 882,000 บาท แต่ถ้าเกิดเป็นสีอื่นก็ราคาเพียง 875,000 บาทเท่านั้นเอง นอกเหนือจากว่าลูกค้าจะ โดยสารจำนวนได้เยอะแล้วนะคะ ลูกค้าใช้งานได้แบบอเนกประสงค์แล้วนะคะ ลูกค้าได้อุปกรณ์ตกแต่งแบบนี้ไปแล้วนะคะ ลูกค้ายังสามารถรับโปรโมชั่น 0% ถึง 60 งวดไปด้วยค่ะ และถ้าลูกค้าท่านไหนตัดสินใจช่วงนี้นะคะ ได้รถทันใช้ช่วงสงกรานต์ด้วย ฉะนั้นไม่ต้องรอแล้วนะคะ ใครอยากเอารถไว้ใช้ช่วงสงกรานต์เดินทางหาญาติพี่น้อง พาครอบครัวไปเที่ยว รีบตัดสินใจช่วงนี้นะคะ โปรโมชั่น 0% 60 งวด พร้อมอุปกรณ์ตกแต่งคุ้มมาก ๆ เลย เซลก็ขอฝากเอาไว้อีกคัน เดี๋ยวมีรถสวย ๆ ก็จะมีมาให้ชมกันต่อเนื่องเลยฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ